ณ ธรรมอุทยานบ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรีครับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อส่งเสริมงานพระพุทธศาสนา พิธีกรรมเริ่มด้วยคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญหลายพื้นที่นะครับอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ ในส่วนของท่านประธานบุญพิธีท่านประธานใหญ่ของพิธีทอดผ้าป่าในวันนั้นครับคือกัลยาณมิตรเสาวนีอัมพรทิวาทิพย์ผู้แทนกลุ่มมงคล 38 และกัลยาณมิตรเมธยาภาสุรภาเมทัศน์นะครับที่ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่เบิกบานในบุญ ในวันนั้นครับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่งดงามที่ผู้มีบุญได้มารวมตัวกันเพื่อสร้างบุญสนับสนุนงานพระพุทธศาสนามาด้วยดวงใจแห่งความศรัทธา โดยภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระใบฎีกาสถาปัตย์สุรพันโทประธานสงฆ์ธรรมอุทยานบ้านแป้งรองเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นผู้มีบุญรวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยการปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันเริ่มต้นตั้งแต่การกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ในส่วนของผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่านะครับคือกัลยาณมิตรวิชาติเลิศมงคลวณิชและกัลยาณมิตรเมธยาภาสุรภาเมทัศน์ จากนั้นนะครับผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า ตามด้วยผู้แทนของคณะท่านเจ้าภาพครับร่วมกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกล่าวคำถวายคิลานเภสัชกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะท่านประธานผ้าป่านะครับได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมบริวารผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยสาธุชนผู้มีบุญครับร่วมกันถวายบริวารผ้าป่าตามลำดับ สำหรับธรรมอุทยานบ้านแป้งแห่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาและฟื้นฟูศีลธรรมโลกในจังหวัดสิงห์บุรีมาอย่างตลอดต่อเนื่อง รวมถึงได้ทำงานร่วมกับชุมชนในบ้านแป้งนะครับด้วยความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวสมโภชนียกถาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า เราทุกคนมีหัวใจยอยกพระพุทธศาสนาการที่เรามาเอาบุญกันทุกๆเดือนเป็นการสั่งสมบุญให้กับตนเองและการที่เราได้มีโอกาสสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเอง พวกเราโชคดีที่ได้มาพบพระพุทธศาสนาได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีงามคอยสั่งสอนให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องไม่ให้ทำผิดศีล เชิญชวนให้เราได้สร้างบุญให้เรามาช่วยกันสร้างคนดีมีศีลธรรมสร้างศาสนทายาทที่เกิดขึ้นเยอะๆเผยแผ่พระพุทธศาสนาช่วยกันสนับสนุนพระพุทธศาสนาหรือสนับสนุนกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ให้มาในโอกาสต่างๆ จากนั้นในภาคบ่ายครับได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองราตั้งรองเจ้าอาวาสและพระกรรมวาจาจารย์วัดกลางธนรินทร์พระใบฎีกาสถาปัตย์สุรพันโท โดยภายในงานครับพระครูศรีพรหมาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งท่านนะครับดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปราสาทด้วยให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยพระใบฎีกาสถาปัตย์สุรพันโทครับได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นได้ถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์นะครับได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งการเจริญพระพุทธมนต์นะครับเป็นการสวดสาธยาย ในบทพระพุทธมนต์ที่มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลตามคติความเชื่อแต่ครั้งโบราณ เมื่อเป็นวาระสำคัญนะครับก็จะมีการบำเพ็ญกุศลที่เรียกว่าเจริญพระพุทธมนต์นั่นเอง โดยกัลยาณมิตรวีระมุสิกะโสพลครับและกัลยาณมิตรรำพึงเศรษฐีเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมในลำดับต่อไป จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ถวายเครื่องไทยธรรมครับแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์ทั้ง9รูป จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้ความเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในส่วนของรองเจ้าอาวาสถ้าเจ้าอาวาสวัดไม่อยู่รองเจ้าอาวาสก็จะทำหน้าที่เป็นหลักแทน ทำอย่างไรถึงจะให้วัดน่าเข้าวัดเราจะดูสวยงามสะอาดสงบร่มรื่นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญให้กับชาวบ้านต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พระพุทธศาสนาเราต้องช่วยกันดูแลทำนุบำรุงดูแลร่วมกัน หลังจากนั้นนะครับได้ประกอบพิธีมุทิตาสการะพระปฎีกาสถาปัตย์สุรพันโทครับท่านประธานสงฆ์ธรรมอุทยานบ้านแป้ง โดยท่านนะครับได้น้อมถวายพานดอกไม้สการะด้านหน้ารูปภาพของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นนะครับคณะผู้แทนกัลยาณมิตรได้ร่วมกันถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้สการะแด่พระปฎีกาสถาปัตย์สุรพันโท จากนั้นนะครับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายมุทิตาครับ ตามด้วยคณะสงฆ์และผู้แทนคณะกัลยาณมิตร ได้ถวายไทยธรรมแด่พระบดีกาสถาปัตย์สุรพันโท จากนั้นสาธุชนร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมร่วมกันครับนับเป็นความภาคภูมิใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสิงห์บุรีครับที่มีพระอาจารย์ได้ทุ่มเททำหน้าที่ตั้งใจทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาและดำเนินงานทุกๆโครงการของครูบาอาจารย์ รวมถึงได้สนองงานของคณะสงฆ์ในจังหวัดสิงห์บุรีมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ในวันเดียวกันนั้นเองนะครับก็มีพิธีมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้นำรถในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ในวันนั้นนะครับพระปฏิกาสถาปัตย์สุรพันโทครับได้มอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้นำรถทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทุ่มเทเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับในการทำหน้าที่ผู้นำบุญผู้นำรถ ทำให้วันคุ้มครองโลกที่ผ่านมาสำเร็จลงไปด้วยดี แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับได้ตามระลึกนึกถึงบุญเป็นภาพของความทรงจำในชีวิตในการที่ได้รับบุญพิเศษที่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรทั้งชักชวนเชิญชวนให้สาธุชนมาเอาบุญใหญ่จากการถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศร่วมกัน และสิ่งที่ทำนั้นเองครับก็เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
ดิฉันเสาวนีอัมพรทิวาทิพย์นะคะเป็นตัวแทนกลุ่มของมงคล 38 ซึ่งพวกเราเนี่ยดำเนิน มาร่วมบุญกันกับ อุทยานบ้านแป้งเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะในทุกๆเดือนพวกเราก็จะเป็นสิ่งที่รู้สึกประทับใจในเรื่องของการมาทำบุญทุกๆครั้งปลื้มมากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยมีโอกาสได้มาเป็นประธานในครั้งนี้เลยนะคะเป็นครั้งแรกเลยของที่อุทยานบ้านแป้งนี้เป็นประธานแล้วก็รู้สึกปลื้มมากๆเดินตัวลอยเลยค่ะแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะสร้างสรรค์แล้วก็สร้างทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลพระพุทธศาสนามีความรู้สึกปลื้มใจนี่ขนลุกเลยค่ะรู้สึกปลื้มมากๆแล้วก็ตั้งใจเลยค่ะว่าอุทยานบ้านแป้งจะเป็นอีกหนึ่งของกลุ่มมงคล38ที่จะดูแลกันสืบไปจนสิ้นอายุขัยกันไปเลยทีเดียวค่ะ
มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญผู้นำรถ ในวันที่ 22 เมษายนของอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุด เพราะว่าการที่จะได้ทำหน้าที่ ชักชวนคน ไป ร่วมทำบุญไปร่วม ถวายสังฆทาน 40,000 วัดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้โอกาสกับลูกหลานได้มีโอกาสได้มาทำบุญ และทำหน้าที่กัลยาณมิตรของจังหวัดสิงห์บุรีครับ วันนี้ก็ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมารับวุฒิบัตร ในการทำที่ทำให้เกิดความสำเร็จที่ผ่านมานะครับ เป็นการที่จะเป็นระลึกนึกถึงในอนาคตนะครับ ให้ลูกให้หลานเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานในอนาคตต่อไปนะครับ ในการเป็นผู้นำบุญนำรถ
ในวันนี้ได้มาร่วมงานมุทิตา ของ พระอาจารย์สถาปัตย์ นะครับ ก็ยินดีกับพระอาจารย์ที่ท่านได้รับตำแหน่งรองเจ้าวาด พระอาจารย์สถาปัตย์ก็มีส่วนช่วย ในเรื่องการขยายการเผยแพร่ศาสนาของเรา อย่างมากมายนะครับ ผมเองเนี่ยผมได้เป็นผู้นำรถให้กับชาวบ้านอำเภอบางระจันและอำเภอค่ายบางระจันก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยได้ทำงานแล้วก็ได้รางวัลเหมือนเราได้รางวัล ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลย เพราะดีใจตั้งใจไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าปกติก็ได้แต่บอกๆแล้วก็ไม่เคยไปชวนด้วยตัวเอง แต่เที่ยวนี้ ก็มองเห็นว่าเป็นบุญมาก นะเราก็ได้โอกาสได้ทำบุญด้วย นะก็เลยออกไปชวนด้วยตัวเอง ได้พาคนไปทำความดี นะได้ไปรู้จักวัดพระธรรมกาย ได้ไปเห็นคณะสงฆ์ 40,000 กว่ารูป ซึ่งเราก็ไม่เคยได้เห็นมาเลยตลอด ชีวิตของเรา ก็นับว่าหลวงพ่อท่าน ได้ทำให้ศาสนาของเราเนี่ยได้เข้มแข็งขึ้น คิดว่าต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะพยายามช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จต่อไปครับ